ลุยเลยปะ
โอเคครับ ปั่นเป็นนักวาดภาพ ยูทูบเบอร์ นักแสดง แล้วก็นางแบบ บางทีก็ทำทั้ง 4 อาชีพเนี้ยภายในวันเดียวกันเลยค่ะ ก็เหนื่อยมากๆเลยนะ แบบบางวันเนี่ยปั่นตื่นตี 3มาวาดรูปส่งสตูดิโอ เสร็จแล้วพอ6โมงเช้าก็ต้องไปออกกองละ ร้องไห้สิ เราก็แบบ <laughs> หนูยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย พอ5โมงเย็นก็อ่ะพี่ขอโทษนะคะ หนูขอเวลาแป๊บนึง ลงคลิปขอปฏิบัติหน้าที่ยูทูบเบอร์สักแป๊บหนึ่ง ซึ่งทุกๆวันเนี่ยมันใช้พลังงานเยอะมาก ก็เหนื่อยแต่ว่าก็นึกไม่ออกแล้วว่าจะใช้ชีวิตอย่างอื่นยังไงอะค่ะ <laughs> แอร์เย็นๆที่บ้านเนี่ยมันก็ ทำให้เราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่อะแล้วพอเราพักผ่อนดีเราก็มีประสิทธิภาพที่จะไปทำงานสู้งานต่อไปในวันหน้าๆค่ะ Activate on Performance Activate on Me Mitsubishi Electric.